มาดูงานขุดโคกหนองนาครับ ก็ไม่เชิงโคกหนองนาเท่าไหร่ครับ เรียกว่าปรับภูมิทัศน์ท้องทุ่งนา ว่าถ้าโคกหนองนาต้องเป็นสูตรกว่านี้ครับของผมคือปรับภูมิทัศน์ดีกว่า ทำทางเข้าให้ถึงด้านหลัง เอาดินไปทำโคก ก็โคกหนองนาอะไรครับแต่แค่ว่าจะปลูกต้นไม้หรืออะไรทำความสำเร็จ มีน้ำมีอะไร หรือไม่คอยดูเอาครับ เขาบอกว่าให้ลงกล้วยก่อน ความชุ่มชื้น วันนี้รถวิ่งสองคันแล้วครับเช้าวิ่งคันเดียว วิ่งติดติดขัดขัดหน่อยเลย ดินมันยวบ มาได้เพิ่ม เจ้าแม็กซิ่งตีนผี วิ่งคนละเที่ยว ให้กินข้าวเที่ยงก่อน อันนี้ก็ได้ไม่รู้จะ ไอทรงไหนครับนี่แต่เป็นทำเป็นสองขยัก นี่ก็ได้ขี่รถแล้วเจ้าของที่ก็ไม่รู้หรอกครับ <laughs> ปล่อยให้นับรอนับกองเอาครับนี่ ได้นะพักกินข้าวก่อนครับเรียบร้อย